อยากกินนะ
อยากกินเลยเหรอ
ขอกินสักคำหนึ่งได้ไหมแม่
ใจเย็นๆสิ เราอะใจเย็นก่อน
ขอเลียช้อนได้ไหม
โอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้ โตแล้ว อร่อยมาก
เปรี้ยวมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้มาพบกับรายการเม
เมน
นูชู
ูชูใจ
ใจ
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันคะ
สมูทตี้ไอติมเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มิลเชคจ้ะ
มิลเชคนะคะแปลว่าอะไรอะคะภาษาไทย
วัน milk แปลว่าอะไร
นม
shake แปลว่าอะไร
เขย่า
<laughs> อะไรติดฟันหรือเปล่า
ไม่ มันมีสีแดงตรงนี้ติดๆอ่ะ
อ๋อลิป
ไม่
ซึ่งเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายมาก
ก็หนูพูดถูกแล้วนะ
มีแค่ไอศครีมกับนม
หนูอยากตกแต่งแล้วอะ
รีบเวอร์ วันนี้เราจะมาทำ2รสชาตินั่นก็คือ
สตรอเบอรี่
กับโอริโอนะคะ
โอ
อุปกรณ์อะไรบ้างที่เราต้องเตรียมนะคะเดี๋ยว
น่ากินมากเลยขนม
ใจเย็นๆใจเย็นๆไปดูก่อนค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ต้องเตรียมนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะใช้เครื่องปั่นสุญญากาศอัลเทคนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะใช้เครื่องปั่นสุญญากาศ
ปั่นสุญญากาศอัลเทคเหมือนเดิมนะคะแม่จะขับทำไม
เป็นเครื่องปั่นที่เก็บเสียง แล้วก็เป็นเครื่องปั่นที่ปั่นได้ละเอียดมาก แน่นมากทุกคน
ฮ่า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 
เพราะว่ามันต้องเป็นแบบสุญญากาศนะคะ อย่างแรกนะคะ
เป็นไม้ได้ด้วยเนี่ย
หนูจะทำรสอะไรก่อน
โอริโอก่อนค่ะอยากกินสักคำหนึ่ง
โอ้
อยากกินน่ะ
ไอศครีมนะคะวานิลา
ให้กินคำหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เราต้องใจเย็นนะ
ใจเย็นไม่ได้เลยอ่ะ
ไอศครีมโป๊ะโอ้โห
แม่ทำเสร็จ ให้หนูกินหมดเลยได้ไหมอ่ะ
โอ้โห ไอศครีม ไอศครีมร้องเพลงไอศครีม
ไอศครีมชิ้นนี้ อยากกินอ่ะ
อยากกินเลยเหรอ
ขอกินสักคำหนึ่งได้ไหมแม่
ใจเย็นๆสิ เราอะใจเย็นก่อน
ขอเลียช้อนได้ไหม
โอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้ โตแล้ว ต่อไป
อร่อยมาก
ไม่ได้นะ ต่อไปนะคะ ใส่นมนะคะ
ขอช่วย
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันจะเยอะไป
ทำบุญเหมือนลูกหมาเลย
เหมือนทำบุญลูกหมาอะไรล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เหมือนทำบุญ
ต่อไปใส่
อุ้ยขอช่วยใส่
หักหักหักช่วยกันหัก โอเค โอเค ถ้าใครนะคะที่อยากให้สีเข้มข้นขึ้นนะคะ ก็ใส่โอริโอเยอะๆนะคะ พอแล้วค่ะ เยอะไปละของเราอะ
ก็หนูอยากเข้มข้นอ่ะ
อยากเข้มข้นเหรอใจเย็นๆยังเรายังไม่ได้ปิดเครื่องกดตรงนี้ โอ้
เราขอทำรสเดียวไปเลยได้ไหมเนี่ย
ดูน่ากินมากเรียบร้อยแล้วนะคะ5 วิไม่ถึงด้วยซ้ำเรียบร้อยแล้ว
โห หอมนมมากเลยค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หนูมาดมมา
โอ้ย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 
ขอตกแต่งโรยเลยได้ไหมคะ
มันก็จะอยู่ที่ไอศครีมแล้วถ้าไอศครีม
แม่ทำมันอื่นรอไปก่อนเดี๋ยวหนูขอตกแต่งรอ้นะ
ได Come back มาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เราจะใส่ไอศครีมสตรอเบอรี่เข้าไปนะคะ
ของหนูไม่รู้จะน่ากินยังไงแล้วอะ
โอ้โห นี่นะคะใส่ไอศครีมลงไปแล้วต่อไปก็จะเป็นนมนะคะ นิดนึง เขาเรียกว่าที่อะไรนะ ไม่ใช่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ลงไปนิดนึง โอ้ น่ากินเวอร์
ไหนคะ
เนี่ย
โอ้น่ากินเวอร์ขออันนี้ราดไปนี้
ใจเย็นใจเย็นเราอ่ะ
ค่ะนี้ขอราดนะ
เนี่ย นิดนึง อ่ะ โอเค
ค่ะ น่ากินมาก
เรียบร้อยแล้วอ่ะ โอ้โห นี่เราทำแบบร้านเลยนะคะ ดูน่ากินมากนะคะ ดูแก้ว
อุ้ยหนูขอตกแต่งอันนี้คนเดียวนะ
ได้แค่เนี่ยไม่เป็นไรค่ะ ของตกแต่งเราจะเยอะมาก เชื่อเถอะ อาจารย์
เดี๋ยวหนูช่วยใส่อันนี้นะคะ
คือทำไมมันจมเวอร์
เนี่ยของหนูก็จมแล้วเนี่ย
ของหนูแต่งเยอะไปแล้วจ้ะ อ่ะพอ
วันนี้โต๊ะดู colorful อีกแล้วนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันละ
แม่เราต้องผัดกันชิมกันนะ
ได้
หนูเอาแตงโมใส่ให้แม่ดีกว่า
อ่ะจ้ะ อ่ะ
แม่ต้องชิมของหนู
เรียบร้อยแล้วนะคะ รวดเร็วมาก เดี๋ยวขอราดซอสข้างบน
นี่ค่ะของอุ้ยของหนูเย็นมากเลยอ่ะ หนูราดไปเถอะแล้วค่ะ
นิดนึง สีเลย สรุปพุ่งเข้าหน้า นี่แสดงว่ามีภาพในหัวละ หัวเราะอย่างเงี้ย นี่น่ากินมากนะคะทุกคนลองดู
อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ
เราจะมาชิมกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นโอริโอ ส่วนของชูใจเป็นอะไรนะคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
คือทำง่ายมาก
อยากชิมแล้ว
แค่มีนมกับไอศครีม แล้วก็ขนมต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามาชิม
หนูขอชิมตังเยลลี่ก่อน
อร่อยมากทุกคน
อร่อยมากมีความเปรี้ยวๆหวานๆ
โทษนะกินอะไรไปข้างบน คือความเปรี้ยวๆหวานๆคือไม่ใช่เนื้อสมูทตี้นะคะคือแตงโมข้างบน อร่อยมาก
เปรี้ยวมากเลยอะค่ะ
เหรอขอลองชิมดิ
ขอชิมอันนี้
หนูกินอะไรที่เปรี้ยวเนี่ย มันเปรี้ยว ไม่ได้เปรี้ยวแต่ก็เปรี้ยวนิดนึงมันก็เป็นสตรอเบอรี่ไงดูก็หลับหูหลับตาไม่ได้เปรี้ยว
อ่ะหนูขอชิมของแม่บ้าง
แม่แต่งอันไหนกันแน่
อุ้ยหนูชอบอันเนี้ย
ชอบใช่ไหม ทุกคนอร่อยมากไม่อยากจะเชื่อว่าแบบ
หนูชอบอันเนี้ย
ว่าทำแล้วมันจะอร่อยคือที่เปรี้ยวชูใจน่าจะเพราะเป็นไซรัปนะคะที่เปรี้ยว
ไซรัปคืออะไรอะคะ
<laughs> ก็คือตัวตกแต่งไงไซรัปที่เราใส่ก็คืออันสีนี่ไง ตัวนี้ คือจริงๆคือกำลังลดหุ่นอยู่มันต้องมาทำเมนูนี้ เราก็ลืมใส่
แม่ป้อนหนูชิ้นหนึ่งได้ปะ
อ่ะ นะ อ่ะ คือน้ำหายไปครึ่งหนึ่งแล้วแทบจะไม่เห็น คนละลูก
หนูชิมไปแล้วหมดลูกเลย ถ้าเรายังเชอรี่หมดแล้วมันจะมีตรงนี้นะคะแล้วก็ลองชิมดูหนูรู้สึกมันหวานหนูกินทุกทีเลย
จริงเหรอคือไม่มีอะไรกินจนเราต้องมากินก้านเชอรี่ต่ออย่างเงี้ยเหรอ
ก็กินแบบตรงสวยๆเนี่ย
อร่อยไม่อร่อยก็ดูที่ปากนะคะคือเลอะมาก
แม่
ไม่เลอะ
หนูก็ไม่เละ ขอกินมันเลยชิ้นหนึ่ง
โทษนะเธอมากินอันนี้มิลค์เชคเธอมากินอะไรกันแน่
เอามาตกแต่ง
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะ
ขอตัวลาไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งให้ช่องชูใจ Family ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ต้องขอตัว
ลาไปกินกันนะคะ
บ๊ายบายค่ะจริงๆคือชูใจคนเดียวนะคะไม่ใช่เบลไม่ได้กิน <laughs> บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ